สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนเรื่องอาชีพอนาคตนะครับ จากการสัมภาษณ์นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ ไปดูกันเลย
2 hours later.
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อคิวครับ
ชื่อพีครับ
มาจากคณะอะไรกันบ้างครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
อยากจะทราบว่าอาชีพที่สนใจพวกคุณทั้งสองคนมีอาชีพอะไรบ้างครับ
เป็นไอ้นี่คนจัดการแข่งขันกีฬาครับ
โค้ชครับ
อ่าแล้วทำไมถึงอยากเลือกเหตุผลขอเหตุผลได้ไหมครับ
เพราะอยากจัดแข่งอยากลองอะไรใหม่ๆครับนอกจากการแข่งขันกีฬาครับ
อ่า
เพราะอยากฝึกสอนเด็กเพื่อไปแข่งครับ
อ่าก็เป็นอาชีพที่มาแรงนะครับในวัยยุคนี้ของรุ่น Gen Z แล้ว รายได้ที่คาดหวังเนี่ยครับประมาณอยู่ที่ประมาณเดือนเท่าไหร่ครับ20,000 30,000อะไรก็ว่าไปประมาณนี้
เดือนละ30,000ครับ
เดือนละ2,000 ถึง 30,000ก็ได้ครับ
อ่าโอเคครับ
ตอนเนี้ยคุณได้เริ่มพัฒนาทักษะอะไรแล้วบ้างครับในการที่จะทำอาชีพนั้น
อันนี้ทางหัว
ต่อไปนะครับผมจะถามว่าคุณคิดว่าเทคโนโลยีหรือการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยจะส่งผลต่ออาชีพคุณอย่างไรครับ
เปลี่ยนแปลงครับ เพราะในอนาคตเทคโนโลยี อาจมีผลเกี่ยวกับการกีฬามากขึ้น
ว่าเทคโนโลยีหรือการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยจะส่งผลต่ออาชีพคุณยังไงครับ
ส่งผลมากเลยครับ เพราะว่าในอนาคตเทคโนโลยีมีผลต่อการกีฬามากขึ้น มีส่วนร่วมในการแข่งขันมากขึ้นครับ
ครับผมต่อไปนะครับอาชีพนี้คุณคิดว่าคุณค่าต่อสังคมหรือชุมชนเนี่ยในมุมมองคุณ อาชีพนี้มีคุณค่าต่อสังคมหรือชุมชนในมุมมองของคุณยังไงครับ
ครับอาชีพนี้ การด้านการแข่งครับมันสามารถไปพัฒนาใน แต่ละชุมชนได้ครับให้โอกาสแก่เด็กๆในพื้นที่ที่ ได้รับโอกาสน้อยครับ ครับก็เป็น ส่วนที่ทำให้พัฒนาประเทศชาติให้ไปได้ไกลมากขึ้นครับ
อืมครับขอบคุณครับผม โอเคครับแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทางวิทย์กีฬาทั้งหลายด้วยนะครับขอบคุณครับ
สรุปผลการถอดบทเรียน 1.1 นักศึกษามีแรงบันดาลใจจากทั้งครอบครัวและประสบการณ์ชีวิต 1.2 เหตุผลหลักในการเลือกอาชีพคือความชอบ ความมั่นคง และโอกาสพัฒนา 1.3 รายได้เป็นแรงจูงใจรอง แต่ความสุขในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญที่สุด 1.4 นักศึกษาตระหนักได้ถึงการพัฒนาทักษะเฉพาะทาง 2. ข้อเสนอแนะ 2.1 ควรมีการจัดโครงการแนะแนวอาชีพในระดับมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง 2.2 สนับสนุนให้นักศึกษาได้ฝึกงานจริง เพื่อเข้าใจสภาพแวดล้อมของอาชีพนั้น 2.3 ส่งเสริมทักษะอาชีพและทักษะชีวิตควบคู่กัน
บทสรุปและข้อคิดที่ได้รับ จากการถอดบทเรียน ผู้จัดทำได้เรียนรู้ว่าการรู้จักตนเองเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการเลือกอาชีพ อาชีพที่ดีไม่จำเป็นต้องมีรายได้ที่สูง แต่ควรเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีความสุขและสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง แหล่งอ้างอิง ข้อมูลจากการสัมภาษณ์นักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน
तू ही ये मुझको बता दे।